สวัสดีครับ thanaprom 45 แผ่บุญเป็นกุศล ขอนำทุกท่านมานอบน้อมกราบบูชา พระญาณวิสิทธิ์สมิทธิวีราจารย์ หรือหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ท่านเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ชาวจังหวัดอุบลราชธานี พระป่ากรรมฐาน ศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม เป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เอาใจใส่การศึกษาปฏิบัติธรรม มีความรู้ความเห็นลึกซึ้ง มีปฏิภาณเทศนาแจ่มแจ้ง โวหารไพเราะจับใจ มีชื่อเสียงด้านวิปัสสนาธุระ ธรรมบาลี อักษรสมัย และวิทยาคม เป็นบุคคลที่มีจิตใจหนักแน่น ประพฤติพรหมจรรย์ บำเพ็ญวิปัสสนาธุระตลอดชีวิต มุ่งดีต่อหมู่คณะและพระศาสนา รับภาระธุระครูบาอาจารย์ ฟื้นฟูบำรุงพระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระ เมื่อรับตำแหน่งฝ่ายบริหาร ยินดีรับภาระธุระและเอาใจใส่ด้วยความเต็มใจ ยังกิจการคณะสงฆ์ให้เจริญรุ่งเรือง มีพระสงฆ์สามเณรและฆราวาสเป็นศิษย์มากมาย จนได้รับขนานนามว่า แม่ทัพธรรมพระกรรมฐาน พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ได้ไปศึกษากรรมฐานกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านให้กรรมฐานกายคตาสติ ข้อปัปผาสะ ปัญจกะ ให้เป็นบทบริกรรม ในช่วงนี้พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อได้ถวายตัวเป็นศิษย์และได้ฝึกทำสมาธิกับครูบาอาจารย์ จิตใจสงบดี มีความสังเวชสลดใจ เกิดความเบื่อหน่ายในการประกอบคันถธุระ เชื่อแน่ว่ายังไม่หมดเขตสมัยมรรคผลนิพพาน เพราะหนทางปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่ จึงตกลงบำเพ็ญด้านวิปัสสนาธุระสืบไป และได้ออกธุดงค์ติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นับแต่นั้นมา ซึ่งท่านได้ธุดงค์วิเวกตามป่าเขาสถานที่ต่างๆ ในเขตจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม จังหวัดหนองคายครับ ปี พ.ศ. 2463 พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม ได้ธุดงค์วิเวกไปพักจำพรรษาเพียงลำพังรูปเดียว ณ ถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เมื่อได้โอกาสดีจึงเร่งความเพียรแต่ต้นพรรษาจนถึงกลางเดือน 9 ได้เกิดความอัศจรรย์ทางจิต เกิดความรู้ความเห็นแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัย จึงเร่งความเพียรต่อไปตลอดไตรมาส ได้เกิดความเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นวิภัชวาที คือผู้จำแนกธรรม ทรงตรัสจำแนกขันธ์ห้าในตัวเรา หรือกายกับใจ ออกเป็นพระธรรมวินัยถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อกล่าวความจริงแล้ว ตัวคนเราหรือกายกับใจ นี้เป็นตัวอริยสัจทั้งสี่ คือ ทุกข์ ทุกขสมุทัย ทุกขนิโรธ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา รวมกันเป็นธรรมแท่งเดียว ในตอนนี้ท่านบันทึกต่อว่า ความรู้ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ละเอียดเฉียบแหลมคมคายมาก รู้จักตัดสินพระธรรมวินัยได้เด็ดขาด ทำให้การปฏิบัติพระธรรมและพระวินัยเป็นไปอย่างเด็ดเดี่ยวมั่นคง และกล้าหาญ หลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม เป็นพระอริยสงฆ์ที่ชาวไทยเลื่อมใสศรัทธา ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงมาตราบจนถึงปัจจุบันครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง vandāmi. ข้าพเจ้าขอน้อมกราบสักการะบูชาต่อหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ผู้ประเสริฐแม้ละสังขารนานแล้ว ยังปรากฏอยู่แห่งคุณสมบัติของพระสงฆ์สาวก ในพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ซึ่งแบบอย่างอันดีงาม อันเจริญ อันประเสริฐแก่ข้าพเจ้า นำมาซึ่งแสงสว่างความสงบสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Mahātherānubhāvena sukhaṃ sotthī bhavantu me.